หลิงหลิงคองวิชวลเจ้าเสน่ห์ปรากฏการณ์แห่งชาติที่มาแรงที่สุดยุคนี้ มาแล้วค่ะเจ๊ไฝมาแล้ว เรื่องนี้คือไม่เล่าไม่ได้ เพราะน้องคนนี้ไม่ใช่แค่ลมแอร์แต่เป็นลมหายใจของแฟนคลับทั้งด้อม ใครไม่อินไม่เป็นไร แต่ถ้าได้รู้จักน้อง แล้วระวังถอนตัวไม่ขึ้น ระวังจิตใจจะสั่น ระวังไทม์ไลน์จะเต็มไปด้วยหน้าเธอแบบไม่มีที่ว่างให้ใคร วันนี้เจ๊จะพาไปเล่าแบบล้วงลึกแซ่บๆจี๊ดๆถึงหลิงหลิงคองหรือหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง นักแสดงสาวที่ตอนนี้เรียกได้ว่ามาแรงฉุดไม่อยู่ ยิ่งกว่าสายไฟฟ้าลัดวงจร หลิงหลิงคอง หน้าแบบฟาด feel แบบเกาหลี บวกฮ่องกง บวกไทย วิชวลเสน่ห์จักรวาล ที่สำคัญคือตอนแรกหลายคนอาจมองว่า อ๋อ น้องสวย แต่พอน้องแสดง เอ้า สวยคือเรื่องรอง ความสามารถคือเรื่องหลัก คือต้องพูดตรงๆ แม่ไม่รู้ว่าน้องเกิดมาเพื่อเล่นละคร หรือละครเกิดมาเพื่อน้องเพราะเข้าทุกบทบาทจริงๆ เสน่ห์ที่ไม่ใช่แค่สวย ถ้าคุณคิดว่าคนสวยมีเยอะ ใช่ค่ะ คนสวยมีเต็มประเทศ แต่คนที่ทั้งสวย ทั้งมี character ทั้งเป็นธรรมชาติ ทั้งขี้เล่น ทั้งคุยสนุก มีเสน่ห์ความเป็นดารา นั่นแหละ คือหลิงหลิง เป็นคนที่ไม่ต้องพยายามก็น่ารัก ไม่ต้องเสริมบทก็มีมุมฮา ไม่ต้องเข็นก็มีเสน่ห์ และที่เด็ดสุดคือพูดได้3ภาษา ไทย อังกฤษ จีน นี่มันไม่ได้เป็นแค่ศิลปินไทยแล้วนะคะ แต่เป็นแพลตฟอร์มมนุษย์ที่พร้อมโกอินเตอร์เต็มระบบ จุดเริ่มต้นเส้นทาง น้องมาจากฮ่องกงค่ะ ก่อนมาอยู่ไทย โตมากับ2วัฒนธรรม ความคิดแบบเปิดกว้าง ความมั่นใจมาจากราก และเรียนรู้เร็วแบบสายลมพายุสุริยะ การเข้าสู่วงการบันเทิง ไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ประสบความสำเร็จง่ายๆ แต่เพราะน้องมีทั้งวินัย ความพยายาม การฝึกฝน และหัวใจนักสู้ เลยทำให้น้องไม่ใช่แค่โผล่มาแล้วดับ แต่โผล่มาแล้วระเบิด ผลงานที่พาคนทั้งด้อม love ผลงานน้องผ่านมาหลายบท แต่บทที่แจ้งเกิดแรงแบบขีดสุด ไม่ใช่ไอติมแท่ง แต่เป็นบทพี่หมอฟ้าลดาในใจซ่อนรัก TheSecretofUs ประกบนางเอก ออมกรณพัฒน์แม่จ๋าเคมีคืออะไร เคมีคือสิ่งที่ไม่ต้องทดสอบกรดด่างก็รู้ว่าพร้อมระเบิดอยู่แล้ว พูดเลยไม่ได้แค่สมจริงค่ะ แต่สมองแฟนคลับแทบปั่นป่วน คือตอนชมงานแสดงไม่แน่ใจว่าดูละครหรือดูสารคดีความรักจริงๆ แฟนคลับ GL นี่คือร้องไห้ กรี๊ดแบบไม่มีเสียง เส้นเสียงบล็อกไปหมด ปรากฏการณ์โพซ้ายแห่งชาติ จากละครเรื่องเดียว น้องกลายเป็นเหมือนโลโก้ GL เวอร์ชั่นคุณภาพ คนถึงตั้งฉายาโพซ้ายแห่งชาติ คือเวลาน้องมองคู่จิ้นนะ ไม่ใช่มองเฉยๆค่ะ แต่มองเหมือนจะพาวิญญาณคนดูออกจากร่าง อีกอย่างน้องไม่ได้แค่สวยเวลาอยู่เฉยๆ แต่สวยเวลาแสดงออกทางอารมณ์ นั่นคือไม่ใช่นางฟ้า แต่เป็นนักแสดงของจิตวิทยาทำไมคนถึงรักตัวตนของหลิงหลิง หลายคนรักหลิงหลิงเพราะความน่ารัก แต่แฟนคลับส่วนใหญ่ รักเพราะความคิดและทัศนคติ น้องมีความถ่อมตัว มี mindset ที่ดี เวลาพูดจะมีความ real บวก positive ไม่ fake แถมยังเป็นตัวเองแบบ 100%เวลาอยู่กับแฟนคลับเหมือนเพื่อน เวลาอยู่กับงานเหมือนมืออาชีพ เวลาแสดงเหมือนอินเป็นตัวละครจริง ๆ อันนี้คือหายากมาก เจ๊ไฝขอวิเคราะห์นะคะ จุดเด่นเท่ากับไฟในตัว จุดพีคเท่ากับความจริงใจ บวกเสน่ห์ธรรมชาติ จุดที่ทำให้ไปไกล เท่ากับทักษะภาษา บวกออร่าระดับอินเตอร์ ถ้าจะให้เปรียบหลิงหลิงคืออะไร เจ๊ว่าคือขนมโมจิญี่ปุ่นที่นุ่ม หอม น่ารัก แต่กัดแล้วมีไส้มาช็อตใจ คือน่ารักแต่มีอะไรให้ค้นหาเยอะอีกมาก อีกอย่าง น้องไม่จำเป็นต้องมาแข่งความสวย เพราะน้องโดดเด่นอยู่แล้ว แต่น้องกำลังเล่นเกมในสนาม ความสามารถและเสน่ห์ส่วนบุคคล ซึ่งคู่แข่งน้อยกว่า และหลิงหลิงชนะใจได้เรื่อยๆ เส้นทางต่อไป ไม่ว่าจะเล่นบทไหน อ่อนโยนก็ได้ เข้มแข็งก็ได้ ดราม่าจัดหนักก็รอด โรแมนติกก็ไม่แปลก LGBTQ ก็ปังเกินเบอร์ มีสิทธิ์ไปถึงระดับเอเชีย หรืออินเตอร์ มีครบทุกองค์ประกอบ ทักษะบวกภาษาบวกบุคลิก และความสามารถ แฟนดอมแน่น หลิงหลิงคอง ไม่ใช่ดาวที่แค่ส่องแสง แต่เป็นดาวที่มีแกนไฟในตัว พร้อมระเบิดไปสู่จักรวาลได้ทุกเมื่อ ถ้าอนาคตเธอกลายเป็นนักแสดงระดับเอเชีย อย่าประหลาดใจค่ะ โอ้ยบอกเลยว่าเรื่องราวของหลิงหลิงคอง วันนี้ยังฟินไม่หมด ถ้าใครชอบอยากติดตามความเคลื่อนไหวของน้อง แบบทุกซีนทุกเสน่ห์ทุกเคมี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจรู้ว่าอิน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเจ๊ไฝบันเทิงไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าว แซ่บทุกเรื่องราว และทุกโมเมนต์ของหลิงหลิงแบบสดใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ